กึบไม่มีลุยวิกตอง มีแต่เครื่องเกมเพย์นวลน้องต้องน้ำตาน้องพอต้องเอาตูดออกค่าเล่นเกม อยู่กับกึบน้ำมันแสบดากนะ หรือว่าตาจะทน อยู่กับกึบแสบดากนะ หรือว่าตาจะทน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุชนะคะมาเป็นพิธีกรแทนพี่ตาต้าค่ะพอดีพี่ตาต้าไปหาน้องกึ๊บค่ะวันนี้พี่นุชก็เลยมาทำแทน
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ไปร้องเพลงเหรอครับ ไม่ใช่ปามี่
วันนี้นะคะพี่นุชก็มีเกมมาให้น้องๆที่บริษัท CHAISORO เล่น ก็คือเกมปัดให้แมทกับคู่ที่รู้ใจนะคะกติกาก็มีอยู่ว่าเราจะมีสี่คู่ คู่แรกก็พี่ต้ากับพี่ยัดคู่ที่สองนะคะค่ะวัยรุ่นซิมบ็อบเวค่ะ คู่ที่สามนะคะ น้องโบกับน้องตัวยค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ
คู่ชาติเจริญ
ก้องทรงเอกับเดพญานาคนะคะ
ไม่ใช่เดทรงโจรเหรอ
มันกินเยอะไหมพี่พญานาค
สิบประขวดอะ
โอ้ยมาก
ลืมสคริปต์มาเก็บไว้ก่อน
สคริปต์
ตอนนั้นช่วงเวลาที่ผมต้องคุยพี่แอบดูเลย
เฮ้ย อ้อยใจในอีสาน
โอ้ยต่อยเลย ปามี่
พอดีเดย์ตับปามเก่งด้วย
นึกว่ามัมมี่
อะไร
เข้ากติกาเลยพี่
เอดังจริง
กติกานะคะก็มีอยู่ว่าปัดให้แมทเดาใจคู่ของตัวเองนะคะ โบกมือปัดซ้ายหรือโบกมือปัดขวานะคะ ถ้าคู่ไหนเดาใจถูกปัดให้แมทกันก็คือจะไม่โดนทำโทษนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนปัดไม่แมทกันเราจะมีของทำโทษของทำโทษนะคะ แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกัน เริ่มเลยไหมเริ่มเลย
ได้ครับเริ่มเลยพี่เริ่มเป็นคู่ได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
ผมขอหิ้วถุงขี้ได้ไหม
เราคู่กันนะได้เปรียบคู่อื่นด้วย
อะไร
นี่เรา ยี่สิบสี่ปี
เออไม่แยกกันไปไหนบ้างวะ
นี่เดี๋ยวก่อนพวกมึงกี่ปีนะยี่สิบสี่นี่พวกกูยี่สิบสี่วัน กูจะไม่ไหวแล้วเนี่ยกูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เพราะฉันและเธอนั้นคู่กันยังไงเราก็ต้องคู่กัน
แค่ตัวติดกันแล้วเธอจะเบื่อแล้วเธอจะทิ้งแล้วเธอจะเซ็งแล้วเธอจะยังต้องการ
กันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกล
เป็นคู่หูคู่หาดังหนึ่งว่าเราคนเดียวกัน
อ้าวมาแล้วครับ
อันนี้โดนอะไรนะ
โดนน้ำจิ้ม
เขาเรียกว่าแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่
ซีฟู้ด
อ่าทีนี้เตรียมตัวนะคะคู่แรกยกมือค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตลกเนี่ย
ไม่ได้มัดเก่งมันแน่น
เริ่มเลยครับ
อ่าเริ่มนะคะคู่ที่หนึ่งปัดซ้ายหรือปัดขวาให้ตรงกันนะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ยิ้มให้กันเฉย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะยิ้มให้ก็ไม่ได้
ยิ้มเยอะยิ้มปิดเลย
ไม่ตัวไอ้ตัวทำอย่างนี้
เออมีอีกหลายรอบ
ไอ้กงกันแม่วันนี้ออกงานเหรอครับเอาอีกไหมครับผมเดี๋ยวผมเสิร์ฟ
กินอาหาร
ตัวให้ไปกินปลาหมึกหลังบ้านไปคู่กัน ก็จบไปแล้วนะคะน้องตัวไอ้น้องตัวไอ้
เฮ้ยพิธีกรเราพูดอยู่
นะคะคู่นี้ไม่แมทค่ะโดนทำโทษ
ยิ้มทำไมยิ้มทำไม ทีหลังหลับตาเลย
แต่งตัวอะไรวะ
ยกมือไว้
ยกมือ เตรียมเตรียม
ไอ้เหี้ยรักกันแน่นเนาะ
เตรียมตัวหนึ่งสองสาม
กินเลยเดี๋ยวจะถูกกฎหมาย
จิ้มซีฟู้ดมันถูกอยู่แล้ว
ก้างผลก้าง
อร่อยอร่อย
กันดิ
อะไรนะ
งั้นคู่ต่อไปเลยนะคะ
นี่ก็เป็นภาพ ของเรานัก
จับไปดิจับไปดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เขาขอความช่วยเหลือเมื่อกี้
ก้องทรงเอเดพญานาคค่ะ
เฮ้ย
ไหม
กูไม่ช่วยไม่เอาดิ
เฮ้ยอะไร หาเขาอ้างกระทืบแม่งหลายรอบแล้ว
คู่หูคาราโอเกะ
อ๋อชอบไปเสียตังค์ที่คาราโอเกะอุ้ยเนี่ยตังค์เขาหายไปไหนวะสี่พัน
สี่พันนี่ครับ หุ้นแดกอย่างอื่นสี่สิบบนชื่อหาย
หน้าเข้าหากันค่ะยกมือ
ยกมือสิมือสิมือสิ โน้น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 ไอ้เหี้ยนี่ไม่ชอบนะ
ข้างนี้อ่ะน้อง
คนนายกก็ผายปีกกันเยอะ
พร้อมยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก่งเก่งมันแน่นกันทุกคนเลย
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
แก้ว
อ้าว
โอ้ยกี่ดิ้งครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยยัง โอ้โหผิวเลย
อันนี้นะคะคู่ต่อไปนี่เป็นคู่แบบมหากาพย์มหาการมหาปลัยไปเลยค่ะคู่นี้นะคะแมทน่าดูแมทแน่นอนค่ะ
อย่าคุยอย่าคุยเยอะ
สามคู่ไม่มีแมทเลยนี่การแมทกันมันเป็นยังไงคอยดู ยี่สิบสี่ ปีเต็มๆพ่อมันชื่อทิศผมยังรู้เลยยังรู้เลย
มึงรู้ชื่อมึงรู้ชื่อพ่อหรือเปล่ามึงรู้ชื่อพ่อมึง
รู้ไงรู้ใจต้องรู้ต่อย แต่สนิทกันมากกินเหล้าด้วยกันไอ้ต่อย ที่เมาชอบเตะของตอนนอนละเมอ
เปลี่ยนคู่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนสนิทกัน
เอาแล้วนะคะ
โอ้ย นี่ นี่พอเรียกปุ๊บ นี่เลย
ออกมาคนถามว่าทำอะไร
ลูกครับ พี่อยู่ ลูกยาย เอากูไม่อยู่หรอก
เอานะคะคู่นี้นะคะพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม
คบกันมายี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ ปีเต็มเต็ม
โชว์โชว์หน่อย
ทำให้เด็กมันดูหน่อย
โชว์ให้เด็กดูเขาจมูก
ส้นตีนส้นตีนกูจะเข้าจมูก ไอ้สัตว์
หนึ่งสองวุ๊บ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ยได้กุ้งเผาตัว
เออ
กึบเลยกึบ
มาไหมอุ้มมาไหม
มาไหม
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 มาไหมมาไหม
จะมาไหม
หมูแดง
มึงคุยกับใครเนี่ย มึงต้องสั่งจิตแต่ว่าเราอยู่ในบาร์ริมทะเลชายหาดแล้วมีสาวๆเยอะๆ
เฮ้ยดูวิวดิเพื่อน
เฮ้ยสั่งจิตบาร์นี่ชงเข้ม
จะแมทกันไหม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 
ตาเลย ตาเลย
ก่อนแล้วหลับตา อ่ะ เอาแล้วนะหนึ่งสองสามเอ้ย
คนละฝั่ง
น้องตัวยกับน้องโบแมทค่ะ ไม่โดนทำโทษนะคะ คู่ต่อไปเลยค่ะอ่าดูซิว่ารอบนี้จะแมทกันหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
อาบน้ำเลย
หนึ่งสอง เรียกไว้พอแล้ว
ผมไม่เคยว่าอาหารพี่นะอาหารพี่อร่อยฮะ
โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ย ดีนะลง
กูไม่อาบด้วย
คู่นี้นะคะไม่แมทค่ะอุ้ยตัวใจคู่ต่อไปแล้วค่ะ
โอ้แล้วคู่ไอ้เหี้ยนี่ด้วยผ่านมาครึ่งชีวิตแล้ว
หน่อยเถิบเข้ามาหน่อย
ผ่านมาครึ่งชีวิต
เออจะพูดอย่างเดียวเลย
พูดแล้ว ขอมือซ้ายแล้วกัน
อ่ะคู่นี้ยกมือเลยพร้อม
เล่นมือขวาไอ้เหี้ย ยากตรงไหนนั่นไหนสัตว์
หนึ่งสองสามเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะหลับตา
ตานะ
มาคอย
หนึ่งสองสาม
อื้ออื้ออื้อ แน่นแน่น
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยล่ะโอ้ย
หมวกก็สวย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยพี่ตัวมันไส้เลยอ่ะ
กูแบบว่ามหากาพย์แล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปี
จะมายืนกันทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยและไอ้เหี้ยยืนแถบนี้มีแต่คนโดนผู้กำกับเขาบอกให้กูมายืนฝั่งนี้ ไอ้สัตว์ยืนเป็นรางเลย
อยู่ฝั่งนู้นมันบังเฟรมเขา
ไอ้ต่ายมึงอายุเท่าไหร่
สิบเก้า
ความสัมพันธ์ที่กูคบกันมา ยังนานกว่าอายุของมึงอีกโอ้ยี่สิบสี่ปีโชว์ไปเพื่อน
ให้กูโชว์เลย ซีฟู้ดแดง แสบท้องอยู่ไหนสัตว์โชว์อะไร
พร้อมนะคะสองสาม
ความสัมพันธ์ที่กูคบกันมา ยังนานกว่าอายุของมึงอีกโอ้ยี่สิบสี่ปี
ยัดอาบน้ำแล้วอ่ะก็โอเคเรื่องอะไรขอเคลียร์กับมันก่อน มึงจะหนีทำไม รอบแรกไปทางนู้นแล้วกูก็ตามมาแล้ว
ก็รอบที่แล้วไปทางนู้น
อ่ามึงก็ไปทางนู้น
ก็เลยไปทางนี้
กูก็เลยไปทางนี้
แน่ใจตรงกัน คิดเหมือนกันไง
เออคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ทำผมลงเหรอ
อ่า
นี่ลงไหมล่ะ
จบเลย
น้องยัดอ่ะพี่รัก
โอ้ยแค่นี้พอพี่
ครับพี่
มาจบมาแจง อ้าวถ่ายรูปแล้วเป็นยา
ในที่สุดผมก็จบจากการศึกษาที่นี่แล้ว หายไปไหนกันหมด
หน้าเหมือนลูกเจี๊ยบ
อยู่ไหม
ยิ้มอยู่วะเนี่ยยิ้มอยู่วะเนี่ย
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
รอบนี้จะเป็นของกินไม่เลอะ
ไม่เลอะเหรอพี่รอบเนี้ย
ไม่เลอะพี่ไม่เลอะ
โล่งอก
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
หน้ากากเสือ แต่รอบนี้เลอะอีกได้นะพี่ผมไม่ติด
เป็นซูชิพี่นำซูชิมาจากญี่ปุ่นเลย
พี่นำเค้กมาจากไหนอะ ลงเก้า
หนึ่งสองสามเย้ เย้
เฮ้ยเป็ดปะวะ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
นี่ข้าวเหนียวร้านลาบปะเนี่ย
เฮ้ยมาจากญี่ปุ่น
เฮ้ยมาจากญี่ปุ่น
มันเลียวจังเออญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่นนี่เออ
เฮ้ยไม่รอชนก่อนเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
กินยังวะ
ใครมา
กินยัง
กินแล้วกินแล้วกินแล้วใครมาใครมาเอ้ย
โอ้โหไม่กินได้ไหม เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรตัวเดี๋ยวพี่ลูกหลังให้อยู่นี่
หนึ่งสอง
อืม
มันเคี้ยวมาก
แค่เข้าปากอ่ะ
กัดไปเลย
กัดกัดก็
กัดก็เดียว
เออ
กินอะไรไม่ได้อะเนี่ย จะกินข้าวอ่ะ พร้อมนะยกมือขึ้น
ยกยังวะ
ยกแล้วยกแล้ว
ยกแล้ว
หนึ่งสองสาม วัยรุ่นซิมบับเวก็แมทนะคะไม่โดนทำโทษค่ะ อ้าวอ่ะก้องทรงเอกับเดวิอาน่านะคะเอายกมือเอานะหนึ่งสองสาม
โอ้ยแต่มันกึ๊บเลย
รับรับ
ซูชิ
มาแล้วมาแล้ว
เอากินไปตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้กินไปตอนไหนวะ
โอ้ยเฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์อ้าปากนี่มึงมีลิ้นมั้ยเนี่ย
กินในใน
เอาเอา อะไรจับมือโอเค
โอ้
แล้วไปเก๊กข้างใน
มึงจะแอคทำเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์
จากจะเล่นจะเท่อยู่เลยไอ้เหี้ย
เป็นบนเค้กเลยมั้ย เฮ้ยมึงเสร็จยังเนี่ย ไอ้เหี้ยแป๊บนึงขออนุญาตเวลาจริงนะไอ้ตายน้องละ ฝากฝากพี่ฝากไว้หน่อย เปิดรัก
มา เก็บ
โอ้โห
หรือฟื้นความหลัง
ได้ไอ้จบ
จบแล้วบอก
ตา
จบแล้ว
จบแล้วบอกอ่ะอันนั้นแค่ฉายา จำได้ไหมที่เราไป
ยี่สิบสี่ปี
หลังโรงเรียนอ่าร้านปลามุยที่มึงสั่งประจำเลยกะเพรากุ้ง
กะเพราไก่ กินกะเพราไก่
น้ำที่มึงแดกประจำน้ำส้ม
เป๊ปซี่
แล้วมึงจะกลับบ้านทุกหกโมงเย็น
สี่ทุ่มยังไม่ถึงเลยมึงเป็นเพื่อนอีกคนนึงเปล่าวะแล้วกูหลงมากับมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยคนไม่จำมาจากไหนเลยไอ้เหี้ย
เอานะหนึ่งสองสาม
อะไรวะ
มึงเข้าใจคนหลงทางวะ เวลาคนหลงทางต้องกลับมาจุดสตาร์ท นะมันเริ่มต้นใหม่มันจะได้ไม่หลงมึงยิ่งเดินมึงยิ่งหลงอ่ะมึงไม่กลับมาที่เดิมอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
อย่าตะคอกพูดกับเพื่อนที่คบกันมา ยี่สิบสี่ ปีอย่างนี้ได้ไง
เพื่อนพ่อ
พี่ยัด
น้องเอฟน้องจบ โอ้ยกินให้เด็ก
นี่ เย็ด
โอ้ย
อย่างนิ่งอ่ะ
ยังไม่ได้เคี้ยว
นี่ นี่ดูเพื่อนผมเพื่อนผม
อยู่นี่
แล้วเคี้ยวอะไรเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรข้าวเหนียวไอ้สัตว์
ไม่ออกสีหน้า
ผมเป็นยา เฮ้ยถุงไม่ต้องเพื่อนกูคบมา ยี่สิบสี่ ปีมึงอย่าดูถูกเพื่อนกูน้ำไม่ต้องเอาออกไปเลย
นมเปรี้ยวไม่ต้อง
มึงอย่ามาดูถูกเพื่อนกูเป็นไงไปยักหน้าด้วย ชิวชิวโอ้ยไม่มีทางได้เห็นสีหน้าขมจากหน้าเพื่อนกูแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะกินมั้งมึงจะกินมั้ง ดูกูดูนะ หมดแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
หวานเป็นลมผมเป็นยา
ถุงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อะไร
อะไรไฮโล การพนันไม่เอาไม่เล่น
ขอขอขอ
ไม่ไม่ดูด
ดูดอะไรไม่ดูดไม่ดูด
นี่ของจริง
รอบแล้วนะเพื่อน
อะไรนะ
ที่มึงพาที่เราพากันไปล่มจม
เอางี้โชว์ไป แล้วไงแล้วก็คบกันมายาวนานสุดเดี๋ยวเกมที่สี่พวกผมเล่นก่อน
โอเค
ถ้าพวกผมไม่แมทกันผมรับหมด
สุดยอดเลยครับ
มึงคนเดียวไหวปะวะ
พี่ต้ากับพี่ยัดจะเล่นก่อนถ้ารอบนี้ไม่แมทจะรับหมดสี่เส้น
แต่ถ้าผมแมทคนอื่นโดนหมดมาเอาไหม
เอาเอา
ห้ามเตรียมกันนะเว้ยอย่าห้ามโกงนะ
สภาพของคนโกง ถามหน่อยว่านี่คือสภาพของคนโกง
ถ้าโกงเป็นไม่มาขนาดนี้หรอก
ท้องก็ขมมากกันเลยไอ้เหี้ยท้องก็ปวดเลยนะ
พร้อมไหมคะพี่ต้าพี่ยัดยกมือขึ้น เอานะคะรอบตัดสินนะคะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยี่สิบสี่ ปีเต็มๆพ่อมันชื่อทิศผมยังรู้เลย ความสัมพันธ์ที่กูคบกันมา ยังนานกว่าอายุของมึงอีกโอ้ยี่สิบสี่ปี
รอบนี้นะคะพี่ตากับพี่ยัดแมทกันค่ะ บท
ทำไมไม่แมทตั้งแต่แรกๆวะ
จะฟาดใครก่อนก็เลือกเลยค่ะ
หนึ่ง
เร็ว ช้าเพื่อนช้าอะไรอะไรนะ
อ๋อ
สะกิดบอกก็ได้
อ๋อเลยสองสาม ใครเตะหลัง
อย่าให้กูเจออีกนะไอ้สัส อุ้ยผ้าบางผ้าบางชอบใส่ผ้าบาง ผ้าบางเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อุ้ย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 
ถอนเนื้อเอง
ไปไป
ใครผลักมาวะ
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูขอเอง เชิญเมื่อก่อนอุ้มได้ตอนนี้อุ้มไม่ได้แล้ว
เขาห่วงตัวพี่
โอ้ตัวเท่าควายเลยแต่ตอนเนี้ยสองสาม
โอ้โหแก่
ขอเล็งหน่อย
เฮ้ย
สองสาม
ไปเลย บอลตะบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดนให้น้องกูเอง ไป
สุดยอด สุดยอดเลย
ไม่พี่ตอนพี่โดนไม่มีใครมา
มา กูโดนเอง ไอ้สัสไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่มันเอาเกมโบมือสามก้อน
เฮ้ย ทีนี้เป็นของน้องโบหรือเป็นทีของมึง
ของกู
อ่าของมึง
มึงตีน้ำหนักผิด
อ๋อไอ้เชี่ยเมื่อกี้ตีของน้องโบ
เออมาเอาใหม่
โทษทีโทษที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงจะตีของใครมึงตีเลย
กูช่วยดูให้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีนี้นะแม่งโดนกู
อันนี้ของใครวะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอยากหาคนที่ถูกใจ ไปปัดขวาหาเพื่อนที่บีบาร์นะคะ แล้วเริ่มสนทนากับเพื่อนใหม่ได้เลยบีบาร์เป็นแอปพึ่งน้อยโฉมใหม่ มีสมาชิกมากมายที่รอแชทกับคุณอยู่ จะช่วยให้คุณคลายเหงากับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ เท่านี้ก็ไม่เหงาอีกต่อไป เพราะคุณสามารถนัดเพื่อนใหม่ ออกไปสนุกกันได้ทุกวัน และพิเศษสำหรับสมาชิกผู้ชายระดับ วี ไอ พี คุณจะใช้บีบาร์ได้สนุกกว่าที่เคย เพราะคุ้มมากๆ ยิ่งสมัครแพ็กเกจนานเท่าไหร่ ราคาก็จะยิ่งถูกลง มีแพ็กเกจ หนึ่ง เดือน สาม เดือนและ หก เดือน ถ้าสมัครแล้วจะสามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชัน ทั้งแชท นัดหมายเรดาร์รวมถึงดูว่าใครมากดไลค์เรา และสามารถแชทกับคนที่ถูกใจได้เลย โดยไม่ต้อง match ดาวน์โหลด บีบาร์และสมัครได้ฟรีที่ App Store หรือ Google Play ได้เลยค่ะ
สุดยอดพิธีกรสาว
ชีวิตจริงขอลองหน่อยไอเดย์จะไม่รู้
ขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยไอตอนที่ไป match กันอะ
match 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 กันให้ดูหน่อยดิ
แล้วไปเดทเดทแรกไปที่ไหน
บางแสน
แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าจะนอนข้างล่าง
ทำไมถึงกล้าไปกับเขา
ก็ดูเขาทำมาทำโมดิแอปอะก็กดปัดผ่านปัดผ่านเพราะเราจะเลือกแต่ฝรั่งไง
อ๋อ
แล้วละมุดโผล่มาได้ แล้วตอนลงไปบางแสนเขานอนข้างล่างตื่นเช้ามาเป็นไง
เขานอนข้างบน
ข้างบนเตียง
ใช่บนตัวพี่